สวัสดีครับ วันนี้พามาชมเตาย่างนะครับ แบบพกพานะครับ Lucky Flame นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้กับ แก๊สกระป๋องนะครับแก๊สกระป๋องนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ จะเปิดได้นะครับ แบบนี้นะครับ เนี่ยครับเปิดได้แล้วก็ใส่แก๊สแหย่เข้าไปตรงนี้นะครับ ข้างในนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ปิดฝา นะแบบนี้นะครับ แนะนำให้ใช้แบบพกพานะครับ งานที่ต้องพกพาไปข้างนอกนะครับ เช่นไปเที่ยวอุทยานนะครับ ไปพักค้างแรม นะครับ หรือตั้งแคมป์ต่างๆนะครับ ตัวนี้นะครับเหมาะมากนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ก็ แก๊สกระป๋องราคาไม่กี่ตังค์นะครับ ประมาณ 30 บาท 40 บาทนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะครับ รองรับเศษอาหารเวลาเราปิ้งย่างนะครับ ดึงออกมาได้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นตะแกรงย่างนะครับ ตะแกรงย่างสเตนเลสนะครับ ตัวนี้เปิดออกได้นะครับนี่ฮะ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฝาครอบ นะครับ ฝาครอบความร้อนนะครับ คือปิดหัวเตาเอาไว้นะครับ ไม่ให้โดนหัวเตานะครับ ยกออกได้นะครับ ตัวนี้ยกออกได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ฮะ นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้ผมติดเทปกาวไว้นะครับก็เลยจริงๆดึงออกได้นะครับ นี่ครับ ตัวจ่ายแก๊สอยู่ด้านล่างนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นรูปตัว U นะครับ ก็แก๊สจะออกตามรูเนี่ยครับ นะครับ บางคนถามว่า เอ๊ะ ต้องใช้ปืนยิงแก๊สหรือเปล่านะครับ ไม่ต้องนะครับ อันนี้เนี่ยเวลาเราใส่กระป๋องแก๊สลงไปนะครับ ให้เราบิดตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือ off คือปิดนะครับ อันนี้คือไฟปานกลางนะครับ ส่วนอันนี้คือไฟแรงสูงนะครับ กับนี่ครับเขาเขียนว่า ignite นะครับ ก็บิดมาที่จุดนี้นะครับ คือ เปิดแก๊สจะดังแป๊ก จะดังก็ต่อเมื่อ ใส่กระป๋องแก๊สไปแล้วนะครับใส่กระป๋องแก๊สไปแล้ว แล้วก็บิดมาจุดนี้นะครับ บิดมาจุดนี้เท่านั้นนะครับเขาจะดังแป๊ก แล้วไฟในนี้นะครับ ไฟนี้ถึงจะติดนะครับ ก็คือไม่ต้องใช้ปืนยิงแก๊สนะครับ ไม่ต้องพกไปนะครับ บิดแป๊กติดเลยนะครับ พอติดเลยเนี่ยก็จะกลายเป็นไฟแดงสุดก่อน นะครับ ถ้าเราต้องการหรี่ไฟแบบปิ้งย่างเบาๆนะครับเราก็หรี่ไฟขึ้นไปบนนี้แบบนี้นะครับ นี่คือไฟกลาง นะครับ อันนี้คือปิดเลยนะครับ ปิดแก๊สกระป๋องเลยนะครับ พอมาถึงจุดนี้เนี่ย ไอตัวล็อกข้างในตัวนี้นะครับ มันก็จะคลาย แก๊สกระป๋องออกไปเองนะครับ อัตโนมัติ นะครับ ทีนี้ เวลาเราบิดมาจนสุดเนี่ย ถ้าใส่แก๊สกระป๋องไปแล้วนะฮะ มันก็จะกลายเป็นล็อกอัตโนมัติเหมือนกัน คือล็อกตัวนี้นะครับ ล็อก แก๊สกระป๋องไว้เองนะครับ คือล็อกกับปลดล็อกเนี่ยเขาทำมาเป็นอัตโนมัติเลยนะครับอันนี้คือปลดล็อก แก๊สกระป๋องนะครับ อันนี้คือล็อกแก๊สกระป๋อง นะครับ แบบนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจแก๊สตัวนี้นะครับ แบบปิ้งย่างพกพานะครับ ไปเที่ยวได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าได้นะครับ ที่เบอร์ 099 นะครับ 286 3083 นะครับ 099 286 3083 นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์รูปม้าสีเขียวนะครับ ทักมาได้นะครับ สั่งซื้อเก็บเงินปลายทางได้เหมือนกันนะครับ สินค้ามีรับประกัน 1 ปีนะครับ ของ Lucky Flame ไว้ใจได้นะครับ ปลอดภัยแน่นอน นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็วัสดุคุณภาพมาก นะครับสเตนเลสจริงๆนะครับ อันนี้นะครับอย่างดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีสินค้าใหม่จะเอามาลงแนะนำให้ท่านได้ทราบก่อนคนอื่นนะครับ ขอบคุณครับ